ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไกลสุดสายตา
ช่วยปรบมือดังๆเป็นกำลังใจนะครับ
ดวงดาวเต็มฟ้า มากมายพร่างพรายส่องแสง ดาวดวงใหญ่น้อยส่องสดใสไม่เคยอ่อนแรงชั่วนาตากียังแกร่ง ส่องแสงให้โลกสดใส จากเด็กบ้านป่าอยากมาเป็นดาว ส่องแสงสกาวขอเป็นดาวประดับดวงใจ ขอฝากเสียงเพลงกล่อมบรรเลงจากนักร้องใหม่ฝากหนูไว้ในอ้อมใจ ช่วยเชียร์ให้ดัง สักคน พ่อแม่ลำบากรับจ้างกรีดยางทนสู้ ครอบครัวของหนู มีพี่น้องหลายคน ได้เป็นนักร้องช่วยเหลือพ่อแม่แก้จน ตั้งใจไม่ท้อไม่บ่นแม้ลำบากต้องฝ่าปากน้ำ สาวเมืองคนดีคนนี้มา ขอเดินตามฝัน ตั้งใจไม่ท้อ ทุกยามขอบคุณแฟนเพลงทุกกำลังใจใครใครก็ตามขอกราบจากใจ น้องนาง
ครับอย่าลืมครับดอกไม้เป็นกำลังใจนะครับ
ขอ กราบนางตุ๊กกี้ ศรีสุดา
อัลบั้มของตัวเองนะครับ นะครับเป็นผลงานเพลงของตุ๊กกี้ศรีสุดานะครับงานเพลงนี้ เชิญครับดอกไม้เป็นกำลังใจนะครับให้กับนักร้องด้วยนะครับ กรรมการครับกรรมการเก็บดอกไม้ด้วยนะครับ
ตามฝัน ตั้งใจไม่ท้อ ทุกอย่างขอบคุณแฟนเพลงทุกกำลังใจใครใครก็ตามขอกราบกลางใจ งามขอฝากนามตุ๊กกี้ ศรีสุดา ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบสวัสดีนะคะ
ครับ พี่หมูช่วยช่วยช่วย
พ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
ดูแลเรื่องดอกไม้ด้วยนะครับ
ไม่ไหวจริงๆนะคะพอดีว่าสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะสักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มีให้กันมานะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะค่ำคืนนี้นะคะตุ๊กกี้ก็ต้องขอฝากตัวกันด้วยนะคะตุ๊กกี้ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลนะคะก็เป็นลูกหลานชาวบ้านน้ำราดนะคะก็ ฮะ เอาใบพันก็เอา <laughs> นะคะก็ ยัง เป็นลูกหลานของชาวบ้านน้ำราดนะคะเนื่องจากว่าไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะที่ตำบลท่าขนอมนะคะ นะคะค่ะกับบทผลงานเพลงที่ผ่านไปนะคะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าดาวประดับใจนะคะจากปลายปากกาของท่านอาจารย์โสดสมานนะคะเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สมควรเจริญรูปนะคะบันทึกเสียงห้องพันบัน พันประทุมโปรโมชั่นนะคะก็ต้องขอฝากผลงานเพลงของน้องตุ๊กกี้ด้วยนะคะมีหลากหลายผลงานเพลงกันเลยทีเดียวนะคะสามารถเข้าไปฟังกันได้ทาง YouTube นะคะช่องบาบลาเพชรคอร์ดและช่องบ้านเพลงชูวงศ์นะคะตุ๊กกี้ก็มีค่ายเพลงอยู่สองค่ายนะคะนักเป็นนักร้องสองค่ายนะคะทีนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มา รับใช้พ่อแม่พี่น้องนะคะมิตรรักแฟนเพลงชาวบ้านน้ำราดซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเองนะคะดีใจมากๆในการที่ได้มาร่วมสร้างสีสันนะคะและก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันมานะคะอย่าลืมนะคะค่ำคืนนี้นะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะเรานำมา สร้างเมรุนะคะสร้างเมรุมาตรนะคะที่นี่นะคะและก็ต้องขอฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ รักสุขภาพทุกๆคนทุกท่านนะคะในงานนะคะในงาน งานวัดนะคะเราก็จะมีนวดแผนไทยนะคะเราเปิดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะที่โรงฉันนะคะ การใช้บริการค่านวดนะคะก็ทั้งตัวเราก็จะคิดหนึ่งร้อย